อ่ะ
กรุงเทพขอนแก่นกรุงเทพแล้วก็มาขอนแก่น
อันนี้คือของฝากจากไหนเนี่ย
จากปารีสจ้าใช่
ปารีสเลยเหรอป้า
เห็นปุ๊บก็คือน้องบิ๊กเลย
ด อุ้ยเฮียเหรอป้าแจกเงินด้วยเหรอ มีเงินด้วยเหรอ
โอ้ยแบงค์20
<laughs> ฝากเนี่ย
เออเห็นปุ๊บก็คือน้องบิ๊กเลย
เราจะมาเปิดของขวัญกันนะครับผมจากปารีสนะครับ โอ้โห ไปไกลไปได้เอ๊ะกันยังคือพอกันเนาะ
ใช่ มันน่ารัก มันใส่แล้วมันน่ารักเลย
เอาดีๆ พี่มิ้น
จริงจริง
ฝากเนี่ย
เห็นก็คือผู้ใหญ่บ้านตะโกนอะ
อีลีบอก
จริง เล็กๆน้อยๆของฝากเนาะ
บ่หน่อยเด้อนี่
น่ารัก น่ารักลองใส่ดูใส่เลยใส่โชว์เลย
เฮ้ย
มันมีแบบโฮโลแกรมเป็นหลุยส์วิตตองเลยนะเธอ
ได้บ่นี่
โอ้โห
เอ้ยเข้ากับชุดนี้มาก
ได้บ่นี่
โอ้โห
แล้วรู้ด้วยนะว่าฉันชอบแว่นตาทรงนี้
ก็คือเห็นแล้วก็คือน้องไง
พี่น้องเบอร์ที่หรอสวยมากนางมีความ ตะโกนอยู่ข้างหน้า
เดี๋ยวถามหน่อยเป็นทั้ง
อะไรฮะ
CEO ทั้งบอสทั้งหัวหน้าวงทั้งอะไรแบบเนี้ย
ครับ เป็นหมดทุกอย่างแล้วต่อไปนี้จะเป็นอย่างหนึ่งเป็นโรคประสาท
เขาขยันมาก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 ทุกคนเจริญเจริญรวยรวยเลยนะลูกนะ
นี่ไงฮะต้นกำเนิดฟินเดนยาสีฟันฟินเดน
ค่ะ
ที่มุจจะพากันแปลงอยู่ตอนนี้
ฝากสนับสนุน
หมดแล้วนะครับพี่
แรงมาก
9.9 จะมีของขายไหมนี่
วิ่งก่อนวิ่งก่อนไปก่อน้
โอ ยตามหาของมีแต่สีแลนด์นี้เฮ้างง
เออ
ขอบคุณของฝากนะครับผมไปไกลทั่วยุโรปก็ยังคิดถึงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อยู่
ค่ะ คิดถึงคิดถึงน้อง
ขออนุญาตก่อนหนึ่งครั้งโอ้ย้ไปเดือนนึงกลับมาก็เป็นจอยๆบ่กินข้าวกินน้ำตี
โอ ย ดูผอมหรอ อยากทำงานคิดถึงทำงานคิดถึงเรื่องทำงานไงรีบ
ไม่กิน อ๋อ
โดนทวงเช้าทวงเย็นทวงของทุกคน
ไปหอดเมียนอกกับบอกฟินเดียนไปนั่ง
ก็นี่แหละจะกลับมาจะชดใช้กรรมเลย
พรุ่งนี้มีอะไรกันนะไอ้
9.9
ไม่ใช่สิ
กีฬา
กีฬาสี
อ๋อกีฬาสีคอลลาลิสนะคะ
คอลเลจเกมใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ปังมากคนในกลุ่มเป็นหมื่นแล้วเหรอ
15,000 คน
ป้าแล้วมันจะอยู่ตรงไหนมันเยอะจังอ่ะ
วันนี้ลุ้นว่าจะ ไม่เขาอยู่ทางออนไลน์ไงน้องเขาอยู่ทางออนไลน์นะคะ
ตอนนี้ยังซื้อได้ไหมฮะ
ตอนนี้ยังซื้อได้นะคะ ฝากด้วยนะคะ ได้วันนี้ถึงกี่โมงนะ ถึง2 ทุ่มนะคะถึง 3 ทุ่ม
แอดมินส่งลิงก์อนุมัติด้วยแอดมินอนุมัติหน่อยเขาบอกว่าอนุมัติช้าจังวะสั้นแอดมินถ่ายคลิปอยู่
เออ แอดมินถ่ายคลิปอยู่นะคะแป๊บหนึ่งนะคะ
ขอบคุณนะคร
ขอบคุณนะคะ
ับจะไปกรุงเทพต่อ
ฝากอุดหนุนน้องด้วยนะคะ น้องชายเขาขยันมากทุกคน เอออุ้ยวันนี้พี่ไปสระผมก็ยังมีคนพูดถึงน้องนะ
ว่าไง
เขาก็บอกว่าแบบน้องเริ่มต้นใหม่ได้เร็วมาก แล้วก็แบบว่าแป๊บเดียวได้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่าโอ้โหอยากให้เห็นตารางงานเขาแล้วจะไม่แปลกใจเลย แล้วคนที่สำคัญคนรักคน support เขาเยอะมากทุกคน
ครับ
สมควรทุกอย่างจริงๆคู่ควรกับทุกสิ่งอย่าง
ขอบคุณครับผมไม่มีอะไรจะพูดแล้วดีใจได้แว่นตาแล้วนอกจากเมืองเนี่ยพี่น้องป้าดได้แว่นตาแล้ววิ่งต่อ
สู้ๆนะ ใส่แล้วเท่มากผู้ใหญ่บ้านเลย
ใส่แล้วผู้ใหญ่บ้านเลยเนาะโอเคครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใช่ใช่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ น้องเดินทางปลอดภัยนะครับเดินทางปลอดภัย
บายบาย